เนี่ยจะส่งผลให้เราเนี่ยทำงานได้ดีมากยิ่งขึ้น และที่สำคัญเราจะถนอมในเรื่องของการใช้เครื่องมือเนี่ยได้ดีมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับ วันนี้อาจารย์ก็เอามาฝากประมาณนี้นะครับ อาจารย์ก็อยากให้ทุกคนนะครับ ไปเลือกใช้เครื่องมือให้ถูกต้องนะครับ และที่สำคัญนะครับ เราต้องเข้าใจหลักการทำงานของมันนะ เข้าใจการใช้งานและที่สำคัญคือเราต้องเข้าใจเครื่องมือด้วยนะครับ วันนี้ก็ประมาณนี้นะครับ อาจารย์หวังว่าทุกคนเนี่ยจะนำไปปฏิบัตินำไปศึกษาต่อนะครับ สำหรับวันนี้ก็ประมาณนี้เดี๋ยวเราเจอกันนะครับ ในคาบหน้าละกันนะครับ สวัสดีครับ
ครับ
ครับอาจารย์สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
โอเค นะครับเอาใครคนถัดไปเดี๋ยวสรุปทีเดียวเลยตอนสุดท้าย
แป๊บนะครับ ตอนนี้เดี๋ยวมันขัดข้องนิดนึง เดี๋ยว แป๊บนะครับ ครับผม สวัสดีครับ ได้ยินกันไหมครับทุกคน
ยินครับ
ครับ
ได้ยินครับผมครับผม
ได้ยินค่ะ
งั้นก็ก่อนอื่นเลยเรามาเริ่มกันเลย ตอนนี้มันก็บ่ายๆแล้ว ไหนทุกคนลองยกมือขึ้นมาสองข้างนะครับ บิดขี้เกียจกันหน่อย ก่อนเริ่มเรียนกัน เราจะได้มีสมาธิกันเรียนนะครับ ดีมากนะครับผม ทีนี้มาเรามาเริ่มเรียนกันเข้าวิชานี้กันก่อนเลยนะครับผม ก็คือว่า อย่างแรกเลยทุกคน รู้จักรถยนต์แล้วก็รถมอเตอร์ไซค์กันอยู่แล้วใช่ไหมครับ ครับผม ทีนี้
ใช่ค่ะ
อันดับแรกนะครับ ทุกคนเห็นรถยนต์ที่กำลังเคลื่อนที่กันไหมครับผม คือทีนี้ผมอยากจะให้ทุกคนโฟกัสว่าเอ้า แล้วทำไมรถยนต์มันถึงเคลื่อนที่ได้ ทีนี้เราก็จะมาเริ่มกันเลยนะครับ ผมก็อยากจะถามว่าอย่างภาพแรกนะครับ ทุกคนจะเห็นว่าผมจะบอกก่อนนะครับว่ามีสีม่วงคือเครื่องยนต์นะครับ สีเขียวคือเกียร์นะครับ แล้วก็
สไลด์ไม่ไปครับอาจารย์
สีแดงคือคลัตช์
อะไรไม่ไปครับ
อ๋อสไลด์ไม่ไปแล้วครับ เดี๋ยวผม มันมีปัญหานิดนึงเดี๋ยว ลองดู แชร์หน่อยเห็นไหมครับ
เห็นแล้วครับอาจารย์
มันเป็นอะไรวะ <laughs> เลื่อนไม่ได้ <laughs> เดี๋ยวนะครับ
ต้องคลิกสไลด์ก่อนไหมครับ ถึงจะ
ไม่ผม เดี๋ยวนะอ๋อโอเคครับ
มาแล้วครับ
ผมเลื่อนในแป้นพิมพ์ครับครับผม ทีนี้ทุกคนเห็นรถยนต์ที่เคลื่อนที่นะครับผม ครับผมทีนี้ทุกคนสงสัยไหมครับว่ารถยนต์มันเคลื่อนที่ได้อย่างไรทีนี้ อย่างแรกเลยผมอยากจะอธิบายให้ทุกคนฟังนะครับว่าอ่ะเห็นสีม่วงไหมครับสีม่วงคือเครื่องยนต์นะครับสีเขียวก็คือเกียร์นะครับแล้วก็สีแดงคือคลัตช์นะครับผมทีนี้มาในภาพแรกกันเลยครับถ้าสมมุติว่ารถยนต์เนี่ย มีแค่ เครื่องยนต์อย่างเดียวทุกคนคิดว่ามันสามารถเคลื่อนที่ได้ไหมครับถ้ามีเครื่องยนต์มีเพลามีล้อทุกคนลองพิมพ์เข้ามาในแชทดีครับว่า คิดว่าสามารถเคลื่อนที่ได้หรือเปล่าครับ ได้หรือไม่ได้ครับผม
ไม่ได้ค่ะ
ครับผมก็ไม่เป็นไรนะครับเดี๋ยวจะมาเฉลยกันนะครับก็คือว่าจริงๆมันสามารถเคลื่อนที่ได้แหละครับก็เหมือนอย่างรถบังคับหรืออะไรอย่างนี้นะครับว่ามันไม่จำเป็นว่าจะต้องมีเกียร์แต่ทีนี้ว่าการที่เราขับรถนะครับเราไม่ได้โฟกัสแค่ว่ามันอ่ะจะเคลื่อนที่ได้หรือไม่ได้อย่างเดียวเราโฟกัสว่า เวลาเราขึ้นเนินขึ้นภูเขาเนี่ยครับ รถมันจะต้องบางทีมันต้องการกำลังแทนความเร็วครับ หรือว่าบางทีเราต้องการจะถอยหลังบางทีเราต้องการจะเดินหน้าในเกียร์ที่สูงขึ้นนะครับผมฉะนั้นเราเลยมีเกียร์เข้ามาครับผมต่อมาทำไมเราถึงมีไอตัวแดงๆหรือว่าเรียกที่เรียกว่าคลัตช์ นี่แหละครับจุดหลักเลยเราจะมาดูกันครับผมว่าทำไมเราถึงต้องมี นี่นะครับวันนี้เราก็จะมาเรียนกันเรื่องระบบคลัตช์นะครับผม นี่คือรูปภาพภายนอกนะครับผมเวลาเราขับไปกับคุณพ่อคุณแม่ก็จะมีทั้ง คลัตช์ที่เห็นนะครับเป็นแป้นที่3นี้หรือว่าอาจจะไม่มีนะครับ ตัวนั้นจะเป็นคลัตช์แบบออโต้นะครับผม หน้าที่ของคลัตช์คืออะไรนะครับผมคลัตช์นะครับมีหน้าที่ในการตัดต่อกำลังนะครับผมจากเครื่องยนต์ไปสู่ชุดเกียร์ครับซึ่งระบบจากช่วงล่างที่เคยเห็นที่เห็นเมื่อรูปก่อนหน้านี้นะครับผมจะเห็นว่าจากเครื่องยนต์เนี่ยจะส่งไปคลัตช์แล้วก็เกียร์แล้วก็เพลากลางแล้วก็เฟืองท้ายแล้วก็ออกไปสู่ล้อนะครับผม ทุกคนครับ ทีนี้ต่อมาเลยนะครับทุกคน เห็นไหมครับ3 3 4 5 อย่างอยู่บนหน้าจอทุกคนพอจะเดากันได้ไหมครับว่าแต่ละอย่างมันคืออะไร
ก้ามปูค่ะ
แผ่นคลัตช์ครับแผ่นคลัตช์
เก่งมากเลยครับผม เดี๋ยวผมจะมาให้ดูนี่เฉลยนะครับผม จะมาบอกว่าแต่ละอย่างมันคืออะไรอย่างซ้ายสุดอันดับแรกเลยก็คือล้อช่วยแรงนะครับผมต่อมาก็คือแผ่นคลัตช์นะครับต่อมาก็คือแผ่นกดคลัตช์นะครับส่วนอันเล็กๆนั่นก็คือลูกปืนกดคลัตช์นะครับแล้วก็คลิปล็อกลูกปืนกดคลัตช์แล้วก็ก้ามปูกดคลัตช์นะครับแล้วก็ยางกันฝุ่นก้ามปูกดคลัตช์นะครับทีนี้เอ้า ความหมายมันล่ะเดี๋ยวผมจะให้ดูส่วนประกอบของคลัตช์ต่างๆนะครับ ว่าแต่ละอย่างมีความหมายกันว่าอะไร ก็จะเมื่อไม่เป็นการใจร้ายกันเกินไปนะครับ ผมก็จะมีการให้จดด้วยครับผมทีนี้อันดับแรกเลยล้อช่วยแรงนะครับ ก็คือเราจะติดตั้งอยู่ที่เพลาข้อเหวี่ยงนะครับ ก็คือจะทำหน้าที่เป็นตัวสะสมพลังงานนะครับ เพื่อช่วยลดอาการสั่นของเครื่องยนต์นะครับ ผมทำหน้าที่ในการถ่ายทอดแรงบิดนะครับ ผม แผ่นคลัตช์นะครับ ก็คือทำหน้าที่ในการถ่ายทอดแรงบิดให้เป็นไปอย่างราบเรียบนะครับ ผมแล้วก็มันจะมีคุณสมบัติในการที่มันฝืดครับทำมาจากใยหินนะครับ ผมต่อมานะครับ แผ่นกดคลัตช์นะครับ ผมจะทำหน้าที่ยึดแล้วก็ติดตั้งชุดอุปกรณ์ต่างๆของคลัตช์นะครับ ผมต่อมานะครับ ผมลูกปืนกดคลัตช์นะครับทำหน้าที่กดหวีคลัตช์นะครับ ผมให้เคลื่อนที่ไปในทิศทางเดียวกับล้อนะครับ ต่อมาก้ามปูกดคลัตช์นะครับ คือจะทำหน้าที่เป็นจุดหมุนให้ก้ามปูกดคลัตช์นะครับ ในขณะที่ปลายด้านนอกของก้ามปูกดคลัตช์เนี่ยจะเคลื่อนที่ไปมาโดยการทำงานของคลัตช์ทำให้ลูกปืนกดคลัตช์เนี่ยประกอบอยู่ที่ปลายก้ามปูกดคลัตช์ครับผมต่อมานะครับเพลาคลัตช์นะครับ จะทำหน้าที่รับกำลังจากเครื่องยนต์ไปสู่กระปุกเกียร์บนเพลาคลัตช์นะครับ มีแผ่นคลัตช์เคลื่อนที่ไปมาตามความยาวของร่องนะครับ เมื่อแผ่นคลัตช์หมุนจะทำให้เพลาคลัตช์หมุนตามไปด้วยนะครับผม ทีนี้ทุกคนเห็นไหมครับ อันนี้คืออะไรครับผม ทุกคนพอจะจำกันได้ไหม จากรูปที่ผม
แผ่นคลัตช์ครับ
เดี๋ยวผมจะมา บอกให้นะครับ ไม่เป็นไร อันนี้ก็คือแผ่นกดคลัตช์นั่นเอง ทีนี้ทำไมผมถึงเอารูปนี้ขึ้นมาให้ดูอีกครั้งหนึ่งนะครับ ผมจะมาให้ดูข้างล่างครับ ตรงที่เงยขึ้นนะครับ ผมของแผ่นกดคลัตช์นะครับ ผมที่มันตรงสีแดงก็คือ ตัวที่กดกับแผ่นคลัตช์นั่นเอง ก็เดี๋ยวผมจะบอก3สิ่งที่ผมอยากให้โฟกัสเลยก็คือตัวล้อช่วยแรง แผ่นคลัตช์แล้วก็แผ่นกดคลัตช์นะครับ อันนี้สำคัญมากเลยนะครับ ต้องจำนะครับ ก็คือล้อช่วยแรง แผ่นคลัตช์นะครับ แล้วก็แผ่นกดคลัตช์นะครับผม ทีนี้ทำไมเราถึงมาโฟกัส3อย่างนี้ก็เพราะว่าเราจะมาให้ดูหลักการทำงานกันนะครับ ทีนี้ขณะตัดกำลังนะครับผม ทุกคนลอง พิมพ์เข้ามาในแชทนะครับผมว่าอย่างไหนคือขณะที่เรากำลังเหยียบที่เท้าลงไปใส่คลัตช์ครับผม คือขณะตัดกำลังหรือขณะต่อกำลังครับ เป็น1กับ2ก็ได้ครับ
ตัดกำลังค่ะ
ถูกต้องนะครับลีบวกไปเลย10คะแนนครับ
อาจารย์ผมก็พิมพ์ในแชทนะอาจารย์บวกด้วยครับ
เพื่อนทุกคนพิมพ์ในแชทหมดเลยค่ะ
ครับผม
เอออาจ
อาจารย์
ครับผมเดี๋ยวผมตามไปบวกให้เลยครับผม
ารย์
ทีนี้ถูกต้องแล้วครับ มันคือขณะตัดกำลังนะครับ เดี๋ยวผมจะมาชี้แจงให้ดูในรูปต่อไปกันนะครับ ทีนี้ผมจะมาให้ดูแบบปกติกันก่อนนะครับผมนี่คือขณะปกติทีนี้ผมจะวาดรูปให้ดูนะ ตัวไอ้นี่อยู่ไหนบ้าง อ้าวสีไม่ขึ้น อ้าวทำไมสีไม่ขึ้นแล้วเนี่ย ก็คือว่าเห็นตรงนี้เห็นเมาส์กันอยู่ทุกคนใช่ไหมครับ
เห็นครับอาจารย์
ตรงจุดตรงนี้ก็คือตัวหวีคลัตช์นะครับ ซึ่งเราตัวหวีคลัตช์ก็คือแผ่นกดคลัตช์ครับเรียกได้ 2-3 อย่างเลยครับก็คืออย่างแรกเลย หวีคลัตช์หรือว่าเป็นแบบไดอะเฟรมนะครับผม ตัวนี้นะครับตัวนี้จะทำหน้าที่ คือข้างในมันจะมีสปริงกันอยู่ครับพอสมมุติว่าเรากดเหยียบแป้นคลัตช์มาตัวนี้กลไกข้างในก็จะทำงานนะครับสปริงจะถูกกดนะครับตัวตรงเนี้ยครับผมมันจะถูกดันออกดันเข้าไปเลยก็จะกลายเป็น ช่องว่างนะครับผม จะกลายเป็นช่องว่างอย่างนี้เลย นี่คือขณะอันนี้คือขณะที่เราเหยียบแป้นกดคลัตช์ไปนะครับ ส่วนไอ้ที่ติดกันอยู่เนี่ยคือขณะที่เราไม่ได้เหยียบนะครับทีนี้ถ้าเราไม่ได้เหยียบเนี่ยตัวกำลังเนี่ยมันจะเชื่อมต่อกันครับตัวแผ่นคลัตช์เนี่ยจะมีความเร็วจะหมุนไปพร้อมกับตัวเพลาเลยครับผม
อืม
ครับผมอารมณ์ประมาณว่า นี่นะครับอันนี้คือแผ่นฝั่งนี้คือตัว หน้าแป้นกดคลัตช์นะครับ ส่วนฝั่งขวานี่คือตัวหวีคลัตช์ ที่มันเป็นตัวครอบนะครับพอมันปื๊ดเข้าไปปุ๊บไอ้ตรงนี้ก็หุบเข้าไปตัวอีก2อย่างก็คือแผ่นคลัตช์กับตัวล้อช่วยแรงก็จะ หลุดออกจากกันปุ๊บตัวแผ่นคลัตช์ก็จะหมุนติ้วติ้วติ้วจนหยุดหมุนครับเพราะว่ามันไม่ได้เชื่อมต่อกัน
อ๋อ
ครับผม สรุปกันอย่างสุดท้ายกันหน่อยครับว่าคลัตช์รถยนต์นะครับ คืออะไรทำหน้าที่อะไรนะครับผมก็คือคลัตช์รถยนต์นั่นอ่ะเป็นอุปกรณ์ที่ทำหน้าที่ตัดแล้วก็ต่อกำลังนะครับจากเครื่องยนต์ไปยังกระปุกเกียร์นะครับเพื่อในการเปลี่ยนเกียร์นะครับผมเพื่อให้มันฝืดนะครับเพราะแผ่นคลัตช์เราทำมาจากใยหินนะครับพวกใยหินซึ่งมีคุณสมบัติในการที่มันจะฝืดนะครับผม แล้วก็ดังนั้นคลัตช์จึงสามารถถ่ายทอดกำลังงานนะครับจากเครื่องยนต์ไปยังล้อรถได้เลยนะครับผม ทีนี้ส่วนประกอบมีอะไรบ้างมี ล้อช่วยแรงแผ่นคลัตช์แผ่นกดคลัตช์ลูกปืนกดคลัตช์ก้ามปูกดคลัตช์แล้วก็เพลาคลัตช์นะครับทีนี้สิ่งที่ผมอยากจะย้ำกันอีกทีหนึ่งเลยก็คือว่าสรุปอย่างสุดท้ายนะครับ คือขณะที่เราเหยียบแป้นกดคลัตช์ลงไปเนี่ย สรุปเวลาที่เราเหยียบแป้นกดคลัตช์ไปเนี่ยแผ่นกดคลัตช์มันก็จะไม่ติดกัน แต่ว่าทีนี้ในขณะที่เราปล่อยออกมาแผ่นกดคลัตช์ก็จะทำงานแล้วก็หมุนตามความเร็วของเพลาเหมือนเดิมนะครับผม ครับผมทีนี้ทุกคนมีอะไรจะถามไหมครับผม
อาจารย์ครับอาจารย์ครับ ผมขอถามหน่อยครับว่า
ครับผม
เออ ผมเคยได้ยินคนบอกว่าเวลา เราขับรถเนี่ยครับ เราอย่าลดเกียร์ลงกระทันหันนะครับ ผมอยากทราบว่าถ้าเป็นรถมีคลัตช์เนี่ยมันจะมีอาการเดียวกันเกิดขึ้นไหมครับ
อย่าลดเกียร์ลงกระทันหันใช่ไหมครับถ้าเป็นรถมีคลัตช์ เป็นเลยครับถ้านักศึกษาได้ขับรถจริงๆนักศึกษาถ้านักศึกษาเคลื่อนที่จากเกียร์4แล้วนักศึกษาเปลี่ยนเป็นเกียร์2เกียร์1อย่างเงี้ยครับความเร็วรถมันไม่ได้นะครับก็คือจะดังครึกครึกเลยเดี๋ยวถ้านักศึกษาลองขับรถจะรู้เลยครับว่ามันจะทำให้ชุดเกียร์พังเลยนะครับผม
อืม
อาจารย์เคยมีประสบการณ์ตรงไหมครับอาจารย์
ประสบการณ์ตรงเลยครับทำมาคลัตช์ไหม้ก็เคยแล้วครับ ครับผม
นะครับมีคำถามครับแล้วแบบที่คนส่วนใหญ่เขาพูดกันว่าเอ้ยเลียคลัตช์เลียคลัตช์เนี่ยมันความหมายจริงๆคืออะไรครับ
เลียคลัตช์ก็คือการที่ว่านักศึกษานะครับเหยียบแป้นคลัตช์นะครับค้างครับไม่เอาออกเลย ก็คือว่าพอเราเหยียบปุ๊บใส่เกียร์ขับอยู่ก็ยังเหยียบอยู่ครับนั่นแหละครับอาจารย์ก็เคยเป็นครับคลัตช์ไหม้เลยครับเสียไปหลายพันนะครับ
อ๋ออาจารย์คือชอบเลียค้างมากเลยใช่ไหมเลียคัด
ใช่ครับครับกดแป้นกดคลัตช์ยาวนะครับผม
อ๋อครับ
ครับผมมีอะไรจะถามมันอีกไหมครับถ้าไม่มีเดี๋ยวอาจารย์จะถามบ้างนะครับผม อ้าวทีนี้ ถามใครดีเนาะ
ปาลีครับปาลีอยากตอบ
ปาลีครับผม ถ้ารถมีคลัตช์เดี๋ยวนะ รถมีคลัตช์เมื่อเราเหยียบแป้นกดคลัตช์ไปเนี่ย ตกลงว่า ตัวคลัตช์เราเนี่ยมันจะจับติดกับตัวล้อใช้แรงไหมครับผม
เวลาเราเหยียบคลัตช์ใช่ไหมคะอาจารย์
ครับผม
แต่ว่า มันตัดกำลัง มันก็ไม่น่าจะติดกับล้อช่วยแรงนะคะอาจารย์เพราะว่าเวลาเราเหยียบคลัตช์เนี่ยเราก็ต้องการที่จะตัดกำลังของเครื่องยนต์ใช่ไหมคะ
ถูกต้องแล้วครับปาลีเก่งมากเพื่อนๆทุกคนตบมือให้หน่อยครับ ครับเก่งมากเลยครับก็คือว่ามันจะเกิดการตัดกำลังนะครับฉะนั้นมันเลยคลายตัวขึ้นมาจากการที่แป้นมันหุบเข้าไปจากสปริงนะครับผม ครับผมมีใครจะถามเป็นความรู้เพิ่มเติมไหมครับ
ผมอยากให้คุณเพจเรียคัทโชว์หน่อยครับอาจารย์
<laughs> อันนั้นนอกรอบนะครับผมทีนี้ถ้าไม่มีใครถามเพิ่มเติมแล้วก็จบการสอนเพียงเท่านี้นะครับผมไว้พบกันใหม่อาทิตย์หน้านะครับ
ขอบคุณครับอาจารย์ขอบคุณ
ครับอาจารย์ผมครับ
ครับ
ขอบคุณค่ะ
เดี๋ยวผมขอเวลาแป๊บหนึ่งมีใครถามอีกไหมเดี๋ยวผมขอเวลา5 นาทีไปเดี๋ยวผมไปทำธุระแป๊บหนึ่ง5 นาทีนะ
ได้เลยค่ะอาจารย์
ได้ครับอาจารย์
ครับ โอเค
<laughs>
อาจารย์บูมสอนต่อครับ
ว่าแล้วก็คือว่าขอถามออนหน่อยนะ
คุยกันเล่นๆไป
เนี่ย เนี่ยกู
เนี่ยกระแสไฟฟ้านะครับ ก็จะเข้าขดลวด field coil นะครับ เข้ามาที่แปรงถ่านนะครับ เข้ามาที่ตัว commutator นะครับ แล้วก็มาที่ขดลวดอาร์เมเจอร์ ตรงเนี้ยนักเรียนครูอยากจะบอกว่ามันครบวงจรแล้วนะ นะครับ เมื่อลงกาวเมื่อไหร่เนี่ยครบวงจรแล้ว มันก็จะเกิดเขาเรียกว่าสนามแม่เหล็ก นะครับ มันก็ตามคุณสมบัติของสนามแม่
ก็ดีนะครับก็มีอยู่นะครับอย่างที่เห็นเนี่ยในช่วงแรกท่าทางเนี่ยนะครับก็จะไม่ค่อยเป็นรูปเป็นร่างแต่ตอนท้ายๆเนี่ยค่อยโอเคหน่อยนะครับอาจจะเป็นไปได้ว่าตอนแรกข้อความเนี่ยที่เราบรรยายอาจจะเป็นคำทั่วๆไปนะครับท้ายๆอาจจะพอสร้างได้นะครับนะโอเคปานว่ายเข้าห้องน้ำได้เดี๋ยวต้องเรียนต่อนะครับนะอันนี้โอเคก็จะได้ไวอีกหน่อยไหนอีก2แผ่นอยู่ไหนโอเคนะครับ สิทธิพงศ์นะครับสิทธิพงศ์ก็โอเคนะครับก็มีการนำเข้าสู่บทเรียนได้ดีนะครับแล้วก็มีการสร้างปฏิสัมพันธ์ในช่วงแรกนะครับเหมือนกันนะครับก็ถือว่าทำได้ดีเหมือนกันนะครับก็มีการชมเชยผู้เรียนด้วยนะครับอันนี้ก็ถือว่าทำการบ้านมาเยอะเหมือนกันนะครับแล้วก็ในเรื่องของ การบรรยายเรื่องของชิ้นส่วนเนี่ยนะครับ ก็เห็นว่าโอเคก็จะ มีการพูดถึงอยู่บ้างแต่ก็อยากให้มันชัดขึ้นเพราะตอนที่ขึ้นข้อความมาเป็นชิ้นส่วนเนี่ยนะครับที่ผมเห็นน่ะมันเป็นชิ้นส่วน1 2 3 4 5เนี่ยนะครับบางทีเราอาจจะใส่เลขเข้าไปเพื่อเราจะได้แสดงท่าทางแล้วก็เน้นได้ว่า1คืออะไร2คืออะไร3คืออะไรเพราะว่าทุกคนเนี่ยในเรื่องของการเน้นคำเนี่ยจะยังไม่ค่อยชัดสักเท่าไหร่ นะครับอย่างที่บอกว่าถ้าเราจะแสดงก้ามปูเนี่ยเราก็อาจจะทำรูปของก้ามปูให้เห็นนะครับแผ่นคลัตช์อะไรอย่างนี้นะครับก็ทำเป็นรูปวงกลมๆอ่ะนะครับให้เห็นเพิ่มขึ้นแต่ในส่วนของที่แสดงเรื่องของการกดคลัตช์อะไรคลัตช์เนี่ยโอเคก็ได้ดีนะแต่ก็จะไม่ค่อยเห็นชัดตอนที่บอกว่าเวลามันจากหรือมันไม่จากเนี่ยมันจะเห็นความแตกต่างกันยังไงถ้าเราจะเห็นว่ามันกดมันบีบอย่างเดียวมันก็อาจจะยังไม่ค่อยชัดนะครับอันนี้ก็จะมีเหมือนกัน1 2 3 4 5ก็ให้เห็นเหมือนกันนะครับอันนี้ แล้วก็ แล้วก็จะมีเรื่องเกี่ยวของ การเปลี่ยนเกียร์ต่ำไปสู่เกียร์สูงนะครับที่เมื่อกี้มีคำถามของผู้เรียนก็อาจจะลองไปหาคำตอบดูว่าเป็นไปได้ไหมแต่อย่างที่ผมเคยมีประสบการณ์นะถ้าจากเกียร์ต่ำไปเกียร์สูงเนี่ยเมื่อความเร็วรอบมันได้เข้าเกียร์เนี่ยมันจะเหยียบคลัตช์แล้วก็เข้าเกียร์จะไม่ค่อยยากเท่าไหร่แต่ถ้าเกิดจากเกียร์สูงมาเกียร์ต่ำเนี่ยถ้าเข้าเกียร์เหยียบคลัตช์ไม่ดีอาจจะมีสะดุด อาจจะมีเหมือนกันนะครับอันนี้ก็อาจจะเป็นไปได้นะครับแต่อันนี้ก็จริงๆมันเป็นเทคนิคเป็นทักษะมากกว่าบางคนก็ถึงได้บอกมันตั้งคลัตช์สูงคลัตช์ต่ำเพื่อให้เข้าเกียร์ยากง่ายแตกต่างกันไปธีรพงศ์นะครับ เริ่มต้นเนี่ยก็อาจจะดูถ้ามองในตอนแรกๆอ่ะเริ่มต้นก็จะคล้ายๆเดิมนิดหน่อยนะครับเพราะว่าจะไปพูดถึงเรื่องของเครื่องมือก็จะมีคำว่าอะอยู่หลายๆคำเหมือนกันนะครับอย่างที่บอกทุกคนก็จะมีคำพวกนี้อยู่นะครับวันนี้ ก็มีการแสดงท่าทางมีอะไรเหมือนกันแต่ด้วยความที่อย่างที่เคยบอกแล้วว่าพอมันไปลงที่เครื่องมือและเครื่องมือมันมีเยอะมันก็เลยแสดงคุณลักษณะของเครื่องมือยากนะครับอย่างที่ผมเคยคราวที่แล้วได้พูดถึงเรื่องของความร้อนเรื่องของอุณหภูมิเนี่ยนะครับเพราะว่าอยากให้ไปขยายตรงส่วนนั้นเนี่ยเราจะได้มีการสร้างปฏิสัมพันธ์ให้นักเรียนเนี่ยจับตัวผิวหนังตัวเองเป็นยังไงร้อนเกินไปไหมอะไรไหมอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะได้นะครับวัดอุณหภูมิอะไรต่างๆเนี่ยนะครับมันก็จะทำได้ง่ายขึ้นนะแล้วก็ มันจะมีเหมือนกันในเรื่องของการแสดงนะครับในเรื่องของการนับเพราะว่าตอนแรกมีเหมือนกันเครื่องอุปกรณ์ขึ้นมาเป็นชิ้นๆที่ขึ้นมาเนี่ยก็อย่างที่ว่าแหละเหมือนของสิทธิพงษ์เนี่ยนะครับหรือของหลายๆคนเนี่ยนะครับก็ให้แสดง1 2 3 4 5ขึ้นมามันจะได้ชัดขึ้นเพื่อเป็นการเน้นด้วยนะครับแต่โอเคแหละในการสร้างบรรยากาศในเรื่องของความต่อเนื่องของการสอนก็ทำได้ดี นะครับอันนี้ก็มีการแสดงท่าทางอยู่เรื่อยๆนะครับแต่อย่างที่ว่าแหละก็อาจจะยังไม่ค่อยเป็นรูปเป็นร่างสักเท่าไหร่นะครับเพราะว่าพอมันเป็นเครื่องมือมันก็เลยทำยากหน่อยนะครับในแต่ละตัวแต่ก็ในภาพรวมก็ถือว่าดีนะครับนรวิทย์นะครับ นรวิทย์เนี่ยก็เช่นเดียวกันนะครับในเรื่องของ การทำท่าทางเนี่ยก็อาจจะยังไม่ค่อยชัดสักเท่าไหร่นะครับแต่ก็มีเรื่องของการสร้างปฏิสัมพันธ์ที่ดีนะครับมีการถามตอบแล้วก็ชมเชยผู้เรียนด้วยนะครับก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ดีนะครับแต่ยังมีเรื่องของการนำเข้าสู่บทเรียนเนี่ยยังไม่ค่อย น่าสนใจเท่าไหร่นะครับอันนี้ก็อาจจะต้องไปฝึกไปเพิ่มเติมนะครับอันนี้แล้วก็ในเรื่องของ การบรรยายนะครับอันนี้ เรื่องของ อะไรนะ อากาศใช่ไหมอาจจะต้องแสดงท่าทางเนี่ยรูปกลองเนี่ยนะครับให้เห็นให้ชัดเจนนะครับเรื่องขนาดใหญ่ขนาดเล็ก อะไรอย่างนี้นะครับ ก็น่าจะได้เพิ่มขึ้นนะครับ ทีนี้สูดุสิตเองเนี่ยนะครับก็ในช่วงแรกก็จะมีติดขัดทางด้านเทคนิคอยู่บ้างนะครับแต่การนำเข้าสู่บทเรียนเนี่ยก็ยังไม่ค่อยชัดเจน นะครับ อันนี้ก็ พอดีผมเขียนบางทีก็อ่านของลายมือตัวเองไม่ออกเหมือนกันเนาะ <laughs> มีคำว่าอ้าเยอะเหมือนกันนะครับผมก็นั่งติ๊กเนี่ยไม่ต่ำกว่า 5 6 อ้าเนี่ยนะครับท่าทางแสดงได้น้อยนะครับก็ยังไม่ค่อยชัดเจนเหมือนกันนะครับก็อาจจะต้องเพิ่มเติมเรื่องของพวกนี้เข้าไปโดยเฉพาะในเรื่องของเบรกเนี่ยนะครับที่บอกพูดถึงระบบปิดระบบเปิดเนี่ยอาจจะต้องไปดูให้ดีนะครับว่าคำว่าระบบปิดระบบเปิดเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องของฝาครอบนะครับว่าพอเป็นดัมเบรกมีฝาครอบเลยกลายเป็นระบบปิดแต่พอดิสเบรกเนี่ยมันถูกอากาศมันเลยกลายเป็นระบบเปิดมันก็ไม่ใช่ระบบปิดระบบเปิดเราดูที่เรื่องของระบบน้ำมันระบบไฮดรอลิกนะครับเพราะว่าเขาถือว่าเป็น ระบบเบรกเนี่ยเป็นระบบไฮดรอลิกนะครับใช้น้ำมันเป็นตัวสร้างเป็นสารทำงานในการไอ้นี่นะครับทำงานนะต้องไปดูให้ดีนะครับเรื่องเพราะว่าจริงๆข้อดีข้อด้อยที่บอกมาเนี่ยกับตัวข้อความที่เขียนเอาไว้เนี่ยผมว่ามันยังไม่ค่อยสอดคล้องกันสักเท่าไหร่ที่เราขยายความนะครับต้องไปทำความเข้าใจให้ดีนะครับเรื่องของ การดูแลรักษาความยากลำบากหรือการใช้งานเพราะว่าเมื่อกี้ที่ตอนที่สุดุสิตพูดเนี่ยมันก็จะมีอยู่บ้างนะครับในส่วนของที่บอกว่าเรื่องของการ maintenance เรื่องของอะไรต่างๆนะครับจริงๆแล้วเนี่ยโดยปกติแล้วเราแทบจะทำไม่ได้เลย ด้วยตัวเราเองนะครับเพราะเราอาจจะไม่ได้มีเครื่องมือไม่ได้มีความพร้อมนะครับแต่ก็อาจจะให้สังเกตได้เรื่องเกี่ยวกับการเบรกนะครับเรื่องเกี่ยวกับปริมาณน้ำมันเพราะจริงๆแล้วเนี่ยถ้าผ้าเบรกมันสึกมันลดลงเราดูได้นะจากปริมาณน้ำมันเบรก ถูกไหมอันนี้เพราะอะไรพอเวลาเบรกนะครับมันบางใช่ไหมลูกสูบมันก็จะเลื่อนออกมามากขึ้นเมื่อลูกสูบมันเลื่อนออกมามากขึ้นน้ำมันที่อยู่ในกระป๋องไอกระบอกไอกระป๋องอ่ะน้ำมันเบรกอ่ะมันก็จะต้องไปอยู่ในกระบอกแทน
ถูกครับ
ใช่ไหมมันก็จะลดต่ำลงนะครับเราก็จะสังเกตเห็นได้ว่าเนี่ยแหละ นะครับเนาะเพราะว่าน้ำมันเบรกเนี่ยคุณสมบัติของมันต้องไม่ติดไฟแล้วก็อัตราการระเหยต่ำนะครับเพราะถ้ามันเกิดระเหยเร็วขึ้นมาก็จบเฮเลย นะครับพวกนี้มันถือว่าเป็นคุณสมบัติของมันนะครับอันนี้เรื่องของการกัดกร่อนแต่กัดสีกัดแน่ๆนะครับนะอันนี้ก็ น่าจะมีประมาณนี้เดี๋ยวผมยังไงผมจะสรุปให้ฟังสรุปใส่กลับไปให้อีกทีหนึ่งพร้อมคะแนน นะครับที่ประเมินให้นะครับว่าเป็นยังไงบ้างนะแต่ก็ดีขึ้นนะครับอันนี้ต้องชมเชยเลยว่าพัฒนาการดีขึ้นจากคราวที่แล้วพอสมควรเลยล่ะนะครับผมว่าเกรดก็น่าจะได้อยู่ในระดับที่ดีเลยล่ะนะครับอันนี้ดีขึ้นแน่นอนนะครับ <laughs> นะอันนี้แต่ก็อย่างที่บอกแล้วว่าก็ต้องพัฒนาต่อไปเรื่อยๆนะครับครั้งนี้มันถือว่าเป็นครั้งแรกนะแต่มันยังมีด่านถัดไปอีกเยอะแยะเลยนะครับเนาะโอเคก็ไม่ให้เสียเวลาเดี๋ยวอาจารย์มันจบรอนานนะครับตอนนี้เลยมา10 นาทีแล้วก็ไปเข้าห้องเรียนได้เลยนะครับวันนี้พอแค่นี้ขอบคุณทุกคนมากครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะอาจารย์ขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ครับ
จุบจุบ